ไม่นอนหลับ โอเคเราก็กลับสู่จะดูฉันดูนะครับทีนี้เราก็จะมา
ข้ารู้สึกถึงเงาประกายฟ้าดินที่แข็งกร้าวกำลังสั่นไหว
เราก็จะมา
แปลกประหลาด
ทำบ้านชั้นที่สองต่อเลย
และน่ากลัว
โอเค มาโทที่ทำไว้นี่ครับผมนี่การบ้านที่ครูสั่ง
อาจารย์
การบ้านที่ครูสั่งอยู่ที่นี่ครับผม นี่ การบ้านที่ครูสั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
อาจารย์ สบายดีหรือเปล่า
นี่การบ้านที่ครูสั่ง
สบาย
นี่การบ้านที่ครูสั่ง
ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ให้แต่ง กาบยานี11 นี่
ถือศาสตราวุธมา
นักเรียนไม่เกียจคร้านทำการบ้านที่ครูให้ขยันเอาใจใส่มีวินัยใฝ่ศึกษาทำอย่างไรให้เก่งต้องรีบเร่งพัฒนาหนังสือให้อ่านเถิดหนามีปัญญาอย่างมากมาย
รีบเก็บไปเดี๋ยวนี้
เนื้อเรื่อง นี่คือบ้านที่
ที่นี่คือบ้านของข้า
สร้างมามากกว่า
ข้ากำลังต้อนรับเพื่อนสองคนอยู่ ถ้าไม่มีอะไร
1 ปี
ลงเขาไปเถอะ
มันยังไม่เป็นบ้านร้าง
อาจารย์อา
ยังมีคนอยู่โอเคนะ
พวกเรามาดูการเดินหมาก
โอเคนะเราก็จะมาสร้างบ้านต่อเลยวันนี้ก็ขอสร้างเป็นบ้านชั้นที่ 2ก็แล้วกันนี่ครับ
ดูหมาก แต่ลืมต้น เพราะ
บ้านหลังแรกนี่ คือบ้านหลังแรกของเรา
มัวแต่พูดมากอยู่ได้ รีบเดินสักทีเถอะ
โอ้นี่ผมที่เราไม่มีตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้มันมีแล้ว
เจ้าหิวแล้วใช่ไหม
ไม่มันมีอะไรในนี้ มันตัวเจอได้เลย ตื้อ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 นี่ เป็นเพลงดีกว่า
ก่อนจะเดินหมาก
ตื้อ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 
กินสาลี่
ตื้อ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 
นิ่งทำไมรีบเดินมา
นายน้อยข้าหิวแล้ว
เอาเปลี่ยนเลยเนี่ยโอ้โห โอเคนะจบคลิปนี้ก็จะมาสร้างบ้าน ต่อไปเลยนะครับผม
โฆษณา
ใช่เหรอ
หรือว่ามันเป็นหนังไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีสีอยู่เลยนิ้วสี
โฆษณามั้งเนี่ยโฆษณา โฆษณาโฆษณา โอเคเราก็จะมาทำบ้านต่อเลย ซึ่งชั้นนี้นะครับ ก็จะเป็นชั้นที่เราจะทำเป็น
โอ้โห
2 3 4 5
ฮอนอึดอัด หืม
เปิดหน้าต่างกว่า
เดี๋ยวเราก็จะวาง
เปิดหน้าต่างเลย
เดี๋ยวตอนนี้เราก็วางมาได้อย่างนี้แล้วทีนี้ก็จะทำสูงสูงหน่อยนะครับชั้นต่อไปเนี่ยจะเป็นชั้นฟาร์ม
ไปแล้วไปแล้วมองไปเบิ่งไอ้นั่น เบิ่งหนัง มันเสมอกัน
วางต่อไปเลย
สองสอง
เรียบร้อยใหญ่เหลือเกิน เดี๋ยวพี่ขอไปลองวางหลังคาแป๊บทีนี้เราก็จะมาทำบันไดต่อกันเลยนะ ไม่ใช่ปัญหา เอ้ยมันเป็นปัญหาโอ้โหโอ้โหโอ้โห เกิน เมื่อกี้ผมพูดว่าไม่มีปัญหาสร้างบันไดได้ง่ายอยู่แล้ว มีทั้งที่ โอ้บันไดยาวมากเลย โอ้ยยาวเกิน นี่ผมคิดว่าเพิ่มความสวยงาม ไม่สูตรมาจากใครแน่เลยครับก็ต้องก๊อปเข้ามา เออ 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 เออ
เขียนถุง
โอ้โห
ฟุชิวะมันหมายความว่าไง
ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่น
ฮะ
ภาษาญี่ปุ่น
มัน ภาษาจีนไอ้ ฝรั่งเนี่ยฟัจิวะ
ภาษาญี่ปุ่นฟาจิวะไม่มีความหมายหรอก นี่ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ก็มันอ่านแต่งไง
ไอชิวะฟาชิวะ ใช้อ่าน
เนี่ย ปะเนี่ยมันหมายความว่า
ไม่รู้อ่ะ
หนุ่มขางกินมั้ง มันแล้วพวกฝากพวกฝากกิน อย่างนี้ก็ น่าภาษาไอ้สเปนนี่
ก็บอกอยู่ว่าภาษาญี่ปุ่น
อือหือ มันกรรมการไม่ได้แข่งประเทศญี่ปุ่นแล้วก็บ่มันกรรมการญี่ปุ่นด้วย คนยุโรปทั้งนั้นแข่งกันอยู่
เอวรู้ได้ไงนี่
แจ็คทำนี่
คนอังกฤษเนี่ย
คนไอ้ทั้งวะ
เขาแข่งที่ประเทศอังกฤษ
ประเทศคืน เป็นเมืองขึ้นของไอ้ เวลไอ้เนี่ยมาจากเวล
เร็ว รู้ได้ไงมาจากเวล
ผมมันบอกอ่ะ
เหรอ
แชมป์โลก คนเนี่ยไอ้แจ็คทำไอ้แจ็คทำ
แจ็คทำมีที่ไหนอะทำ ชื่อว่าทำ เพื่อความสวยงาม หนังสือเพียบๆเลย นี่อยู่ดูสนุกเป็นด้วยเนี่ย
ชอบ มันแทง มันนั่น ทนแทงบ่เป็นบ่จิว่าแทง นั่นเด้
คนแทงสนุกไม่เป็น เอ้าฝนตก น่ะ57อีกแล้ว
พระชิเช หมายตองพระชิเช
อันนี้ก็ไม่รู้ละ อ๋อ ได้17ได้17 57ได้17
ไม่60
ลาพิส ลาเพสลาเซเลส
บนหลง
มาใส่ไว้เยอะๆนะ นี่ก็คืออุปกรณ์ต่างๆ
ความแม่นเลย ชึกโอ้โห ยอมรับว่าแม่นเลยละ แต่บ่ได้ลูกสี
กินดำ
บ่มีลูกสี ชมพูก็บัง
ไม่ของที่
เจ็ด
ไม่ใช่ฉันด้วย
เอาแดงกินไปไว้เก่ง
จุ๊บจิ๊บ ให้ที่สุดให้ที่สุด
61แต้มรวม61
นี่ เลเวล
แต้มบ่อยได้
เลเวล นี่ห้องยาของเรา พูดกับไปยังไม่ทำมันนั่นดีกว่า นี่ สมมติตรงนี้จะทำอะไร
เช็คทำอย่างนี้มันแทง
ไม่ใช่แจ็คทำ
จริงเลยสิ
เฉยๆ
ทำเฉยอ่ะ
ใช่ทำเฉยๆ
โอ้โห บัง
ตรงนี้เราจะทำเป็นอะไรไม่รู้
โต๊ะมันฮอด61แต่
ตู้เย็น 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 ตู้เย็นที่ใหญ่มากที่สุดในโลก คลิปนี้ก็จะสั้นๆหน่อย ไม่ค่อยพูดนะ
บ่ฟู บ่ฟู มันบัง
ทำตู้เย็น เผื่อเอนชานเราหิวอะไรเงี้ย พี่ก็เอา ลิเวอร์คันเดียว ลิเวอร์ นี่เปิดตู้เย็นเจอ เปิดตู้เย็น ตู้เย็นสุดเท่ ต่อไปใส่ให้หมด ใส่ทุกอย่างที่เป็นอาหาร ใส่ให้หมด ทุกอย่างที่เป็นอาหารใส่ให้ ที่เป็นอาหาร ใส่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  พอดี ใส่ ใส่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  พอละ ใส่รูปภาพไปด้วยได้ไง โอเค ปิดตู้เย็นตื้อ ไม่คงได้มิยากเย็น นี่ตู้เย็นนะผมตู้เย็น ตกแต่ง โอเค โอเคนะครับสำหรับบ้านชั้นที่สองห้องที่สองของเรานะครับผมก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีสิ่งนี้เพิ่มเข้ามา นี่ผมห้อง นกแก้วเต้นนะ ด้วยก็ มาดูข้างนอกสิ บ้านเป็นยังไง นี่ครับผมโอ้โห ดูครับผม ชั้นหนึ่งโคตรต่ำชั้นสองโคตรสูง นี่ครับก็มีบทกวี <laughs> โอเคนะครับก่อนที่จะจากลากันไปก็ขอจบด้วยกราบยานี้11 <coughs> นักเรียนไม่เกียจคร้านทำการบ้านที่ครูให้ ขยันเอาใจใส่มีวินัยใฝ่ศึกษา ทำอย่างไรให้เก่งต้องรีบเร่งพัฒนาหนังสืออ่านเถิดหนามีปัญญาอย่างมากมาย